ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาวงการอาสากู้ภัยของไทยถูกสั่นสะเทือนด้วยกระแสข่าวที่สร้างแรงสะเตือนใจให้กับสังคมอย่างมาก เมื่อมีรายงานการเปิดโปงขบวนการขาใหญ่แย่งเคสกู้ภัยที่ถูกกล่าวหาว่ามีการจัดตั้งเครือข่ายลับเพื่อช่วงชิงเหตุการณ์ฉุกเฉินพร้อมผลประโยชน์จำนวนมหาศาลเบื้องหลังที่ถูกเล่าขานคือกลุ่มผู้มีอิทธิพลบางรายพยายามควบคุมเคสอุบัติเหตุโดยเฉพาะเคสที่มีโอกาสรับค่าตอบแทนสูงจากบริษัทประกันหรือจากกระบวนการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บไปยังโรงพยาบาลเอกชนข้อมูลจากแหล่งข่าวในพื้นที่หลายจังหวัดเผยว่าบางเคสมีมูลค่า หาสูงถึงลำละ 200,000 บาทซึ่งทำให้เกิดการแข่งขันกันอย่างดุเดือดทั้งการแทรกสัญญาณสื่อสารการเร่งเข้าพื้นที่ก่อนหน่วยงานที่ได้รับสิทธิ์ถูกต้องและแม้กระทั่งการตัดสัญญาณวิทยุของทีมคู่แข่งในบางพื้นที่ก็มีการถูกรายงานแบบไม่เป็นทางการสิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าปัญหาไม่ได้เป็นเพียงการแย่งงานแต่ขยายกลายเป็นเครือข่ายผลประโยชน์ที่อาจสั่นคลอนจุดประสงค์แท้จริงของการกู้ภัยซึ่งควรมุ่งเน้นการช่วยชีวิตประชาชนเป็นหลักไม่ใช่แข่งขันเพื่อผลตอบแทนด้านตัวเงินรายละเอียดส่วนนี้กำลังถูกตรวจสอบในมิติต่างๆทั้งจากหน่วยงาน อาสาสมัครภาคประชาชนและหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องเพื่อยืนยันความถูกต้องของข้อมูลทั้งหมดก่อนการดำเนินการใดๆอย่างเป็นทางการย่อหน้า 2300 คำเบื้องหลังของขบวนการที่ถูกกล่าวถึงนี้มีระบบการทำงานที่ซับซ้อนเกินกว่าที่หลายคนคาดคิดแหล่งข่าวในวงการกู้ภัยเปิดเผยว่ามีกลุ่มบุคคลบางกลุ่มทำหน้าที่เป็นตัวกลางคอยเชื่อมระหว่างอาสาสมัครในพื้นที่กับเครือข่ายโรงพยาบาลเอกชนที่พร้อมจ่ายเงินเพื่อนำผู้บาดเจ็บเข้ารับการรักษา โดยมีแนวโน้มว่าบางหน่วยอาจได้รับค่าตอบแทนตามจำนวนเคสที่ส่งเข้าโรงพยาบาลซึ่งสร้างแรงจูง ใจให้ขบวนการดังกล่าวเติบโตและแข็งแรงขึ้นในระยะเวลาไม่นานนอกจากนั้นยังพบรูปแบบการสื่อสารที่มีการแบ่งชั้นระดับพื้นที่งานถูกจัดประเภทตามมูลค่าของเคสและมีผู้คอยแจ้งเตือนเมื่อเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่ที่มีโอกาสสร้างรายได้สูง สิ่งที่น่ากังวลมากที่สุดคือการที่บางทีมเลือกใช้วิธีเสี่ยงอันตรายเช่นขับรถความเร็วสูงฝ่าไฟแดงหรือเข้าสกัดทีมคู่แข่งในพื้นที่เพื่อแย่งเคสด่วนก่อนใครตลอดหลายปีที่ผ่านมามีรายงานเหตุการณ์เฉียดชนกันระหว่างรถกู้ภัยสองฝ่ายเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแม้หลายเหตุการณ์ไม่ได้มีการ แจ้งความหรือบันทึกเป็นทางการแต่ส่งผลให้ประชาชนตั้งคำถามว่าการกู้ภัยซึ่งควรเป็นพื้นที่ของผู้มีหัวใจช่วยเหลือกลับถูกบางกลุ่มนำไปใช้เป็นช่องทางแสวงหาผลประโยชน์แทนหรือไม่และหากปล่อยให้สถานการณ์เป็นเช่นนี้ต่อไปความปลอดภัยของผู้บาดเจ็บอาจตกเป็นความเสี่ยงครั้งใหญ่ย่อหน้า3300 คำหนึ่งในประเด็นที่สร้างความสะเตือนใจที่สุดคือคำให้สัมภาษณ์ของอาสาสมัครหน้าใหม่หลายรายที่ยอมรับว่าระบบกู้ภัยบางพื้นที่ไม่ได้ดูสะอาดแบบที่คิดบางคนเล่าว่าตนถูกกดดันให้เลือกส่งผู้บาดเจ็บไปยังโรงพยาบาลเฉพาะแห่งแม้โรงพยาบาลรัฐจะอยู่ใกล้กว่าแต่คำสั่งที่ถูกส่งลงมาแบบไม่เป็นทางการคือให้เลือกสถานพยาบาลที่มีคะแนนสูงสำหรับขบวนการนี้รายงานแบบไม่เป็นทางการระบุว่าในบางพื้นที่เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในหมู่อาสาสมัครที่มุ่งทำงานด้วยจิตอาสาแท้จริงพวกเขาต้องเผชิญความกดดันจากกลุ่มผู้มีอิทธิพลทั้งการถูกลดบทบาทการถูกกันไม่ให้เข้าถึงเคสหรือแม้กระทั่งการถูกกลั่นแกล้งผ่านช่องทางสื่อสารต่างๆเพื่อให้ยอมถอนตัวจากการแข่งขันที่ไม่เท่าเทียมสิ่งเหล่านี้ทำให้ ภาพลักษณ์ของอาสากู้ภัยถูกกระทบอย่างหนักเพราะประชาชนจำนวนมากไม่ทราบว่า หาแท้จริงแล้วมีอาสาอีกหลายคนที่ยังทำงานด้วยหัวใจบริสุทธิ์แต่ภาพของความขัดแย้งและการแข่งขันที่ถูกเผยแพร่ออกมาผ่านคลิปเหตุการณ์ต่างๆทำให้สังคมรู้สึกไม่มั่นใจในระบบกู้ภัยโดยรวมคำถามสำคัญจึงตกอยู่ที่ว่าจะมีหน่วยงานใดลุกขึ้นมาปฏิรูปเชิงระบบเพื่อยุติวงจรผลประโยชน์แอบแฝงเหล่านี้หรือไม่ย่อหน้า4 300 คำขณะที่ประเด็นการแย่งเคสกำลังถูกจับตามองอย่างเข้มงวดผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายสาธารณสุขมองว่าปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะความโลภส่วนบุคคลเท่านั้นแต่ยังเกิดจากช่องว่างเชิงกฎหมายที่ทำให้เกิดพื้น หนี้สีเทาระหว่างภาคเอกชนและอาสากู้ภัยเช่นระบบค่าตอบแทนฉุกเฉินที่เปิดให้โรงพยาบาลเอกชนสามารถเรียกเก็บค่าบริการในระดับสูงทำให้เคสอุบัติเหตุมีมูลค่าสูงขึ้นกว่าปกตินอกจากนี้การที่ระบบอาสากู้ภัยไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมแบบรวมศูนย์ทำให้พื้นที่แต่ละจังหวัดใช้มาตรฐานต่างกันบางพื้นที่มีองค์กรแบ่งเคสชัดเจนแต่บางพื้นที่ปล่อยให้หลายทีมแข่งขันเข้าพื้นที่โดยไม่มีการประสานงานส่งผลให้เกิดความโกลาหลและโอกาสการแทรกแซงของขบวนการผลประโยชน์สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญเสนอคือควรมีศูนย์ประสานกลางระดับจังหวัดหรือระดับ ฮับประเทศพร้อมระบบติดตามรถกู้ภัยแบบเรียลไทม์เพื่อลดการปลอมสัญญาณหรือการเร่งเข้าพื้นที่ผิดปกติการสร้างระบบแบบนี้ไม่เพียงช่วยยกระดับความปลอดภัยของผู้บาดเจ็บแต่ยังสามารถป้องกันการแทรกแซงจากกลุ่มผู้มีอิทธิพลที่ต้องการแสวงหาผลประโยชน์ผ่านการควบคุมเคสกู้ภัยอีกด้วยย่อหน้า5 300 คำข้อมูลจากเจ้าหน้าที่บางเขตชี้ว่าหนึ่งในเทคนิคของขบวนการที่ถูกสงสัยคือการใช้นักวิทยุเงาหรือบุคคลที่คอยสอดส่องความเคลื่อนไหวของเครือข่ายวิทยุอาสาต่างๆเมื่อพบว่ามีเหตุเกิดขึ้นในพื้นที่มูลค่าสูงกลุ่มดังกล่าวจะส่งสัญญา หานะถึงทีมที่รับงานเพื่อรีบออกตัวก่อนทีมที่ได้รับสิทธิพื้นที่จริงรายงานไม่เป็นทางการบางฉบับระบุว่ามีการใช้แอปพลิเคชันติดตามเสียงสื่อสารของอาสากู้ภัยโดยไม่ได้รับอนุญาตและบางเคสพบว่ามีการยิงสัญญาณรบกวนเพื่อให้ทีมคู่แข่งเสียเวลาซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้อาจเข้าข่ายผิดกฎหมายแต่ปัญหาคือยากต่อการเอาผิดเพราะต้องการหลักฐานที่ชัดเจนการแทรกแซงเช่นนี้ทำให้เกิดความเสี่ยงสูงต่อผู้บาดเจ็บเพราะหากทีมที่ถูกต้องตามพื้นที่ถูกขัดขวางการช่วยเหลืออาจล่าช้าเกินไปทำให้โอกาสรอดชีวิตลดลงผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าหากไม่มีมาตรการควบคุมที่เข้มงวดปัญหานี้อาจขยายตัวจนกระทบระดับประเทศและทำให้ระบบกู้ภัยไทยเผชิญวิกฤตศรัทธาครั้งรุนแรงที่สุด สำหรับประชาชนทั่วไปปัญหานี้อาจดูไกลตัวแต่ในความเป็นจริงแล้วผลกระทบมีความรุนแรงมากกว่าที่คิดเมื่อเกิดอุบัติเหตุการแข่งขันแย่งเคสทำให้พื้นที่เกิดความวุ่นวายบางครั้งมีรถกู้ภัยหลายคันมาถึงพร้อมกันโดยไม่มีการจัดลำดับขั้นตอนบางครั้งทีมอาสาที่เข้าพื้นที่ก่อนแต่ไม่ได้รับการยอมรับจากขบวนการผลประโยชน์จะถูกดึงออกจากพื้นที่โดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน สิ่งนี้ส่งผลต่อความปลอดภัยของผู้บาดเจ็บโดยตรงเพราะเวลาเพียงไม่กี่วินาทีอาจเป็นตัวตัดสินระหว่างชีวิตและความตายปัญหาอีกอย่างที่ประชาชนมักไม่ทราบคือบางเคสมี การต่อรองค่ารักษาระหว่างโรงพยาบาลและอาสาบางกลุ่มแบบไม่เป็นทางการทำให้ผู้บาดเจ็บถูกนำไปยังโรงพยาบาลที่ค่าใช้จ่ายสูงเกินจำเป็นส่งผลให้ครอบครัวผู้ได้รับบาดเจ็บต้องเผชิญภาระทางการเงินที่ไม่คาดคิดทั้งหมดนี้กลายเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายเรียกร้องให้เร่งปฏิรูประบบกู้ภัยไทยโดยด่วนเพื่อให้การช่วยชีวิตกลับไปอยู่เหนือผลประโยชน์ทางธุรกิจอีกครั้งย่อหน้า7 300 คำการขยายตัวของขบวนการดังกล่าวยังสะท้อนปัญหาด้านการฝึกอบรมอาสากู้ภัยด้วยในบางพื้นที่พบว่าอาสาที่เข้าร่วมกลุ่มผลประโยชน์ได้รับการสนับสนุนด้านอุปกรณ์เช่นรถกู้ภัยชุดเครื่องมือและอุปกรณ์สื่อสารที่ทันสมัยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าถึงเคสก่อนผู้อื่นขณะที่อาสาที่ทำงานด้วยจิตอาสาแท้จริงกลับต้องใช้อุปกรณ์ล้าสมัยหรือไม่มีเครื่องมือครบตามมาตรฐานการสนับสนุนที่ไม่เท่าเทียมนี้ทำให้เกิดช่องว่างขนาดใหญ่ในระบบกู้ภัยไทยและเปิดทางให้กลุ่มที่มีทุนทรัพย์หรือมีเครือข่ายอิทธิพลสามารถผูกขาดการเข้าถึงเหตุฉุกเฉินในพื้นที่สำคัญหลายฝ่ายจึงเสนอว่าควรมีระบบจัดสรรงบประมาณและอุปกรณ์แบบกระจายอย่างทั่วถึงพร้อมมาตรฐานการฝึกอบรมที่ชัดเจนและบังคับใช้จริงเพื่อ ให้ทุกทีมสามารถแข่งขันบนพื้นฐานความสามารถไม่ใช่บนเครือข่ายผลประโยชน์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังย่อหน้า8 300 คำในมุมมองของนักวิชาการด้านความปลอดภัยสาธารณะปัญหาขบวนการแย่งเคสกู้ภัยไม่ใช่เรื่องใหม่แต่เป็นเรื่องที่สะสมมายาวนานเพราะไม่มีใครกล้าพูดเนื่องจากระบบอาสากู้ภัยไทยพึ่งพาเครือข่ายความสัมพันธ์เชิงบุญคุณและการสนับสนุนทางท้องถิ่นอย่างมาก เมื่อเกิดเครือข่ายผลประโยชน์ที่มีบุคคลทรงอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้คนในระบบจำนวนมากไม่กล้าร้องเรียนหรือเปิดเผยข้อมูลเพราะกลัวผลกระทบต่อบทบาทและความปลอดภัยของตัวเองหลายกรณีมีการให้ข้อมูลว่าผู้ที่เปิดปากวิจารณ์ขบวนการนี้ถูกกดดันหรือโดนตัดสิทธิการปฏิบัติงานทำให้วัฒนธรรมการเงียบกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบสิ่งนี้ทำให้การแก้ไขปัญหายิ่งล่าช้านักวิชาการเสนอให้รัฐเข้ามามีบทบาทมากขึ้นไม่ใช่เพื่อแทรกแซงแต่เพื่อสร้างระบบตรวจสอบที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้อย่างโปร่งใสพร้อมช่องทางร้องเรียนที่ไม่เปิดเผยตัวตนเพื่อให้บุคลากรในระบบสามารถให้ข้อมูลโดยปลอดภัยย่อหน้า9 300 คำอีกหนึ่งมิติที่มักถูกมองข้ามคือผลกระทบเชิงจิตวิทยาต่ออาสากู้ภัยที่ตั้งใจทำงานด้วย จิตสาธารณะอย่างแท้จริงคนกลุ่มนี้จำนวนมากรู้สึกท้อแท้เมื่อเห็นระบบที่ถูกครอบงำด้วยผลประโยชน์พวกเขาต้องเผชิญกับการเอาเปรียบการกดดันหรือถูกลดบทบาททั้งที่พวกเขาทำงานอย่างซื่อสัตย์ต่อประชาชนการทำงานในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ทำให้อัตราการลาออกของอาสารุ่นใหม่เพิ่มสูงขึ้น ส่งผลต่อความมั่นคงของระบบกู้ภัยในระยะยาวนอกจากนี้ประชาชนบางส่วนเริ่มมองอาสากู้ภัยด้วยความระแวงทำให้ความไว้วางใจที่ควรมีต่อผู้ช่วยชีวิตลดลงการกู้คืนความเชื่อมั่นของประชาชนต้องเริ่มจากการสร้างโครงสร้างใหม่ที่โปร่งใสตรวจสอบได้และให้ ความสำคัญกับผู้ปฏิบัติงานที่ทำเพื่อสาธารณะอย่างแท้จริงการเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของอาสากู้ภัยจึงไม่เพียงเพื่อความศรัทธาแต่ยังเป็นการเสริมความมั่นคงให้กับระบบช่วยเหลือฉุกเฉินของประเทศย่อหน้า10 300 คำท้ายที่สุดผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายเห็นตรงกันว่าการแก้ไขปัญหาขบวนการแย่งเคสกู้ภัยจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งหน่วยงานรัฐภาคประชาชนองค์กรอาสากู้ภัยและสื่อมวลชนเพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ที่โปร่งใส และตรวจสอบได้การออกกฎหมายกำกับองค์กรอาสาอย่างชัดเจนการตั้งศูนย์บัญชาการกลางระดับจังหวัด และการติดตามการปฏิบัติงานแบบเรียลไทม์เป็นแนวทางที่หลายฝ่ายเสนออย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการฟื้นฟู หัวใจของการกู้ภัย ให้กลับมาคือการช่วยชีวิตไม่ใช่การแข่งขันเพื่อผลประโยชน์การปฏิรูปที่ต่อเนื่องและจริงจังเท่านั้นที่จะทำให้ระบบกู้ภัยไทยกลับมาได้รับความเชื่อมั่นจากประชาชนอีกครั้งและตัดวงจรกลุ่มผลประโยชน์ที่แทรกซึมอยู่ในระบบมานานการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการแก้ปัญหาระดับองค์กรแต่เป็นก้าวสำคัญของประเทศในการสร้างระบบดูแลประชาชนที่ปลอดภัยและยั่งยืน